ตอนนี้สถานการณ์ในประเทศพม่าเองนะครับก็มีความเคลื่อนไหวหลายเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามนะครับแน่นอนว่าการต่อสู้ระหว่างกองทัพพม่านะครับกับกองทัพฝ่ายประชาธิปไตยหรือกองทัพฝ่ายประชาชนเนี่ยดุเดือดนะครับแต่ว่ามันมีเรื่องใหม่ที่มันงอกเข้ามาแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามนะครับนั่นก็คือในช่วงที่ผ่านมาเราได้เห็นนะครับบทบาทของอาวุธทันสมัยต่างๆนานาที่กลายเป็นอาวุธที่ทรงประสิทธิภาพในการช่วยให้ฝ่ายต่อต้านเนี่ยต่อสู้กับมิงออนไลน์ได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็สามารถทำให้ฝ่ายต่อต้านสามารถจะยิงเฮลิคอปเตอร์ทหารพม่าได้ยิงเครื่องบินผ่านพม่าได้ใช้โดรนถล่มฐานที่มั่นทหารต่างๆได้เนี่ยมันทำให้เกิดความสงสัยว่ามันมีมีมีปัจจัยนะครับหรือมีขุมพลังนอกประเทศในการสนับสนุนให้ฝ่ายต่อต้านมิงออนไลน์สามารถสู้กับกองทัพพม่าได้อย่างดุเดือดมากขึ้นหรือเปล่านะครับแล้ววันนี้นะครับมันมีรายงานสองเรื่องเข้ามานะครับเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของกองกำลังนะครับหรือเรื่องของทหารต่างชาติหรือนักรบต่างชาติซึ่งอาจจะมีการปรากฏตัวแล้วในประเทศพม่านะครับในการต่อต้านมิงออนไลน์และเรื่องที่สองคืออาวุธต่างชาติซึ่ง พอไปไล่เลียงดูแล้วเนี่ยมันมีความน่าสนใจตรงนี้คือมันมีที่มาของอาวุธต่างชาติที่เป็นอาวุธปริศนาเยอะมากในประเทศพม่าตอนนี้ซึ่งอยู่ในมือฝ่ายต่อต้านแล้วมาจากนานาประเทศ นะครับซึ่งทั้งหมดนี้หากดูจิ๊กซอว์เนี่ยมันจะกลายเป็นคำถามว่าตอนนี้เนี่ยครับสงครามในประเทศพม่าที่ฝ่ายต่อต้านต่อสู้กับมิงออนไลน์เนี่ยนะครับกำลังถึงลูกถึงคนขนาดไหนแล้วจะยกระดับต่อหรือไม่หากมีทหารต่างชาติหรือมีคนต่างชาติไปฝึกรบและมีอาวุธต่างชาติเข้าไปร่วมสนับสนุนสงครามครั้งนี้น่าจะยืดเยื้อและมิงออนไลน์น่าจะสู้ยากมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแน่นอนว่าโดยภาพใหญ่เนี่ยนะครับการต่อสู้กำลังหลักก็คือกองกำลังฝ่ายประชาธิปไตยนะครับอันประกอบด้วย เอ็น ยู จี และกองกำลัง พี ดี เอฟ หรือกองทัพชาติพันธุ์ต่างๆซึ่งตอนนี้เขาก็สู้กับทหารพม่าเยอะนะครับบุกไปในเขตที่มั่นของทหารพม่าได้หลายพื้นที่นะครับอันนี้เป็นภาพใหญ่ที่มันปรากฏแต่ภายใต้ภาพใหญ่ที่ปรากฏเนี่ยภาพย่อยที่มันปรากฏเนี่ยก็คือการปรากฏตัวขึ้นของ คนกลุ่มที่อาจจะเป็นทหารต่างชาตินะครับอาจจะเป็นกองกำลังต่างชาตินะครับหรืออาจจะเป็นเพียงแค่นักรบต่างชาติซึ่งไปช่วยฝ่ายต่อต้านสู้รบกับมิงออนไลน์ในประเทศพม่านะครับภาพนี้เป็นภาพซึ่งปรากฏในเพจของกองกำลังหนึ่งนะครับที่เป็นฝ่ายต่อต้านมิงออนไลน์ในประเทศพม่านะครับเป็นกองกำลังประชาชน พี ดี เอฟ Public Defense Force กลุ่มนี้เขาเรียกว่าตัวเองว่าเป็นกลุ่มโซแลนนะครับ Z O L A N D ในภาพของกองกำลัง พี ดี เอฟ Public Defense Force กลุ่มโซแลนหรือชื่อแบบภาษาอังกฤษคือ โซแลน พี ดี เอฟ นั้นมีการโพสต์ภาพของทหารสามนาย นะครับซึ่ง แต่งตัวปิดหน้าปิดตามิดชิด นะครับแต่นอกเหนือจากการปิดหน้าปิดตามิดชิดนั้นอาวุธที่ถืออยู่ในมือเป็นปืนกลนะครับเป็นปืนทันสมัยซึ่งไม่ใช่ปืนที่มีในประเทศพม่า นะครับแล้วที่มันน่าสนใจมากกว่านั้นก็คือนอกเหนือจากการแต่งกายที่มิดชิดนะครับการแต่งกายด้วยยุทโธเอ่อด้วยเครื่องแบบทางทหารที่มีอาวุธสงครามรอบตัวพร้อมและมีปืนที่ทันสมัยนะครับ หากทุกท่านดูภาพด้านซ้ายของทหาร ที่ปรากฏในเพจของ โซแลน พี ดี เอฟ และภาพด้านขวาในภาพเห็นไหมครับในภาพเนี่ยจะมีทหารทั้งหมดสามคน ทั้งสามคนเนี่ย คนกลางเนี่ย เห็นแต่ดวงตา ดูออกว่าทรงดวงตาเนี่ยน่าจะเป็นคนเอเชียคนเอเชียไม่ได้แปลว่าเขาอยู่ในเอเชียเขาอาจจะมีเขาอาจจะอยู่ที่อเมริกาแต่เป็นคนที่มีเชื้อสายมองโกลอยก็ได้ นะครับ แต่หากท่านดูคนที่อยู่ทางขวาของภาพกับคนที่อยู่ทางซ้ายของภาพ สังเกตหรือเปล่าว่าทั้งคนขวาและคนซ้ายนั้น ไม่ใช่คนเอเชียแน่นอน นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนขวามือของภาพ ใบหน้าดวงตาเท่าที่โผล่มานั้นเป็นลักษณะดวงตาของคนจากยุโรปนะครับหรือเต็มที่อาจจะเป็นแขกขาวแต่ดูแล้วทรงเนี่ยน่าจะเป็นยุโรปสีผิวก็ค่อนข้างขาวดวงตาก็ค่อนข้างขาวและจมูกโด่งขาวอย่างเห็นได้ชัด นะครับคนซ้ายในรูปก็ดูจะเป็นคนซึ่งไม่ใช่คนแถวนี้ไม่ใช่ทรงคนหน้าตาแบบพม่าไม่ใช่หน้าตาแบบคนไทยไม่ได้หน้าตาแบบกะเหรี่ยงนะครับไม่ได้ตาหน้าตาแบบคะชินอย่างแน่นอนมีลักษณะของการเป็นคนต่างชาติอย่างเห็นได้ชัด ภาพภาพนี้นำไปสู่การตั้งคำถามว่าเป็นไปได้หรือเปล่าว่าณเวลานี้อาจจะมีกองกำลังต่างชาติเข้าไปร่วมกับฝ่ายเรียกร้องประชาธิปไตยในการโค่นล้มมิงออนไลน์คล้ายๆกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นใน ยูเครนนะครับที่มีกองกำลังต่างชาติซึ่งทนไม่ไหวกับการที่ประธานาธิบดีปูตินนั้นมีการปราบปรามและใช้ความเหนือกว่าด้านการทหารนั้น สู้กับกองทัพยูเครนจนนักรบต่างชาติทนไม่ไหวขอเป็นนักรบอาสาไปช่วยรบให้นะครับนักรบต่างชาติในยูเครนเป็นปรากฏการณ์ซึ่งคนเหล่านั้นไม่ใช่นักรบรับจ้างเป็นนักรบเชิงอุดมการณ์หลายคนเคยไปรบในอัฟกานิสถานหลายคนเคยไปรบในอิรัก นะครับเพราะฉะนั้นเป็นนักรบประสบการณ์สูงเป็นนักรบที่ไม่ได้ทำเพื่อเงินนะครับ รัสเซียมีการจ้างกลุ่มที่เรียกว่า mercenary หรือนักรบรับจ้างเข้าไปสู้ในยูเครนแต่ยูเครนไม่มีตังค์อย่างรัสเซียเพราะฉะนั้นยูเครนไม่มีเงินจ้างนักรบรับจ้างแต่ยูเครนมีนักรบอาสากองกำลังอาสาและตอนนี้มันเกิดคำถามว่าเป็นไปได้หรือเปล่าว่าในประเทศพม่าเนี่ยเริ่มเกิดนักรบอาสาจากต่างชาติเข้ามาร่วมกับฝ่ายต่อต้านในการต่อสู้กับมิงออนไลน์นะครับมีการเผยแพร่คลิปอีกคลิปหนึ่งซึ่งจะทำให้เราเห็นนะครับว่า กองกำลังต่างชาติหรือนักรบต่างชาติอาจจะมีบทบาทอย่างต่ำคือเป็นครูฝึก ให้กับกองทัพฝ่ายต่อต้านมิงออนไลน์นะครับเพราะว่ามีคลิปแล้วก็มีภาพที่เห็นนักรบต่างชาติหรือคนซึ่งดูเหมือนชาวต่างชาติอีกคนหนึ่งเนี่ยนะครับยืนอยู่ท่ามกลางนะครับ คนพม่ากองทัพพม่ากองทัพฝ่ายต่อต้านมิงออนไลน์นะครับและหากท่านผู้ชมดู คิว อาร์ Code ซึ่งเอาไว้สำหรับสนับสนุนผมนะครับด้วยการสแกน คิว อาร์ Code เดี๋ยวผมจะเอาลงก่อนเนี่ยนะครับมีเลขบัญชี ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปด ด้วยนะครับผมจะเอาลงก่อนนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นความสมบูรณ์ของภาพ เห็นตรงนี้ไหมครับ ที่แขนขวาของบุคคล ในชุดทหาร นะครับ ในแขนขวาของบุคคลในชุดทหารนั้นท่านผู้ชมจะเห็นว่าเป็น ธงชาติอังกฤษเป็นธงยูเนียนแจ็คนะครับของอังกฤษ นี่คือเรื่องที่น่าสนใจนะครับมีเชิงสัญลักษณ์ออกมาด้วยนะครับว่ามีการแต่งกายในเชิงสัญลักษณ์ซึ่งเชื่อมโยงกับประเทศอื่นนะครับและอังกฤษเองก็เป็นประเทศซึ่งเ เคยเป็นเจ้าอาณานิคมของพม่านะครับแล้วก็เป็นประเทศซึ่ง บทบาทในการวิพากษ์วิจารณ์มิงออนไลน์ก็เยอะนะครับแต่แน่นอนว่านี่ไม่ได้หมายถึงบทบาทในการเข้ามาต่อต้านมิงออนไลน์โดยกองกำลังของรัฐบาลอังกฤษนะครับอาจจะเป็นนักรบอาสาชาวอังกฤษหรือไม่นะครับถ้าดูภาพที่มีการเผยแพร่ในบางคลิปบางตอนต่อไปอีกจะเห็นความน่าสนใจมากขึ้นนะครับดูภาพนี้ดีๆนะครับ ดูภาพนี้ดีๆนะครับเห็นไหมครับว่าในภาพนี้เนี่ยจะมีคนตัวสูงๆที่มุมขวาเนี่ยนะครับทรงคล้ายๆกับคนซึ่งไม่ใช่คนแถวนี้ นะครับรูปร่างค่อนข้างสูงนะครับทรงไม่ใช่คนแถวๆนี้ นะครับ สีผิวลักษณะเหมือนเป็นคนจากยุโรปหรืออาจจะเป็นแขกขาวผมไม่ทราบ ยืนทำหน้าที่เป็นครูฝึกให้กับกองกำลังฝ่ายต่อต้านอยู่ แล้วอยากให้ท่านผู้ชมสังเกตนิดนึงครับว่าในกลุ่มกองกำลังฝ่ายต่อต้านที่รับการฝึกสอนอยู่เนี่ยมองไปที่มุมขวาของล่าง มองไปที่มองไปที่มุมขวาด้านล่างของภาพ จะมีคนหนึ่งถือโทรศัพท์ถ่ายคลิปการสอน การรบ หรือการสอนอะไรบางอย่างก็ไม่ทราบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทหารอยู่อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นในภาพภาพนี้เราจะเห็นนะครับภาพของคนต่างชาติที่เข้าไปมีบทบาทเหมือนกับไปฝึกสอนยุทธวิธีการรบหรือเปล่า นะครับไปฝึกสอนเรื่องของการจัดทัพทหารหรือเปล่าไปฝึกสอนเรื่องกลยุทธ์ต่างๆในการต่อสู้กับมิงออนไลน์อยู่หรือเปล่าแล้วกองทัพฝ่ายต่อต้านมีเครื่องไม้เครื่องมือซึ่งไม่ได้ขาดแคลนมีโทรศัพท์มือถือเพื่อที่จะบันทึกการถ่ายทอดบทเรียนของคนในคลิปซึ่งหากเป็นนักรบต่างชาติก็จะเป็นการถ่ายทอดยุทธวิธีการรบกลศึกต่างๆของต่างชาติที่จะต่อสู้กับกองทัพพม่าหรือกองทัพของมิงออนไลน์เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ที่น่าจับตามองนะครับว่าคนกลุ่มนี้นะครับเขาเป็นใครนะครับ เขาเป็น คนพม่าเองที่บังเอิญรูปร่างหน้าตาสูงใหญ่เหมือนฝรั่ง ซึ่งดูแล้วไม่น่าจะใช่ เขาเป็นกะเหรี่ยงที่สูงใหญ่เหมือนฝรั่งดูแล้วไม่น่าใช่หรือเขาเป็นคนไคชินที่ดูแล้วเหมือนฝรั่งเป็นคนมอญที่เหมือนฝรั่งดูแล้วไม่น่าใช่ คนซ้ายคนขวาดูทรงยังไงก็ไม่ใช่คำถามคือเขาเป็นใคร นะครับ กองทัพฝ่ายต่อต้านมิงออนไลน์ไม่มีเงินจ้างนักรบรับจ้าง เพราะฉะนั้นถ้าคนเหล่านี้เป็นนักรบจริงเขาเป็นนักรบอาสาอย่างแน่นอนคำถามคือเขาเป็นนักรบอาสาที่เขาจะมารบหรือเขาจะมาฝึกสอนให้กองทัพฝ่ายต่อต้านมิงออนไลน์เนี่ยนะครับสู้กับมิงออนไลน์เนี่ยจะมีกี่คนที่มาร่วมฝึกสอนกัน นะครับ สองคนนี้เป็นแค่สองคนที่มาหรือว่าหลังจากนี้จะมีความสนับสนุนในด้านอื่นๆขึ้นมาอีกนะครับเรื่องนี้น่าสนใจนะครับว่าจุดเปลี่ยนของการต่อสู้กับมิงออนไลน์อาจจะกำลังเริ่มขึ้นแล้วในประเทศพม่าพร้อมกับการปรากฏตัวของกลุ่มบุคคลลึกลับนะครับซึ่งอาจจะเป็นนักรบต่างชาติที่จะเข้ามาช่วยฝึกสอนในการต่อสู้กับมิงออนไลน์แล้วหากท่านผู้ชมนะครับดูสิ่งที่ผมได้นำเสนอเมื่อวานนี้ไปนะครับนั่นก็คือผมพูดถึงการเกิดขึ้นของกองกำลังฝ่ายต่อต้านในหลายต่อหลายจุดในประเทศพม่านะครับแล้วก็ได้มีการรายงานให้ผู้ชมฟังว่าในกองกำลังฝ่ายต่อต้านหลายต่อหลายจุดนั้นมันปรากฏการ มีการมีส่วนร่วมในการประชุมนะครับเพื่อติดตามการฝึกออนไลน์นะครับโดยชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นคนญี่ปุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นคนนอร์เวย์คนสวีเดนนะครับในการเกิดกองทัพฝ่ายต่อต้านต่างๆมีรายงานว่าบางครั้งนะครับมีการประชุมออนไลน์โดยคนต่างชาติด้วยเพราะฉะนั้นเป็นไปได้หรือเปล่านะครับว่าการมีนักรบต่างชาติหรือการมีครูฝึกต่างชาติกำลังเป็นปัจจัยสำคัญในการต่อสู้ของกองทัพฝ่ายต่อต้านต่อมิงออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการส่งคนมาฝึกทหารโดยตรงนะครับหรือส่งคนมาช่วยรบหรือส่งคนมาเพื่อส่งความสนับสนุนเราไม่ทราบนะครับว่าจะเป็นแบบไหนแต่บทบาทฝ่ายต่อต้านที่เริ่มมีความสนับสนุนของ กลุ่มต่างๆนอกประเทศ เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศพม่ามาก่อนนะครับแล้วก็น่าจะเป็นสัญญาณว่าสงครามในประเทศพม่ารอบนี้ไม่น่าจะจบง่ายและไม่น่าจะจบเร็วนะครับยิ่งถ้ากลุ่มต่างชาติที่เข้ามาร่วมนั้นเป็นกลุ่มนักรบอาสาคนกลุ่มนี้ไม่ได้ทำเพื่อเงินนะครับคนกลุ่มนี้ทำเพื่ออุดมการณ์ต่อต้านมิงออนไลน์เพราะมิงออนไลน์เป็นเผด็จการมิงออนไลน์จะเจอนักรบต่างชาติที่เก่ง มาพร้อมอาวุธที่มีสมรรถนะสูงซึ่งพร้อมจะสู้ตายเพื่อปราบปรามมิงออนไลน์ซึ่งมองถูกมองว่าเป็นผู้ร้ายของประชาคมโลกนะครับมีข้อสังเกตเรื่องอาวุธให้ท่านผู้ชมดูตรงนี้ด้วยนิดนึงนะครับว่าหลักฐานของคลิปต่างๆที่ผมได้นำเสนอท่านผู้ชมในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาวุธต่างๆที่กองทัพฝ่ายต่อต้านใช้เนี่ยเริ่มเป็นอาวุธซึ่ง มีที่มาจากต่างชาติมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตัวอย่างเช่นในรูปที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับเป็นคลิปนะครับขออนุญาตไม่เพลย์คลิปนะครับแต่ว่ามันเป็นปืนนะครับ Browning เอ็ม สอง นะครับ ของสหรัฐอเมริกาเป็นปืนกลหายาก เอ็ม ทู Browning นะครับของสหรัฐอเมริกาถูกใช้โดยกองทัพกะเหรี่ยง นะครับในเส้นทางทางด่วนเมียวดีเอเชีย ซึ่งกองทัพกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ ยึดเอาไว้ได้คำถามคือทำไมกองทัพกะเหรี่ยงมีอาวุธปืนกล ของสหรัฐอเมริกานะครับ Browning เอ็ม ทู อยู่ในครอบครอง ไม่มีใครทราบ อาจจะได้มาจากการ รบชนะฐานพม่าแล้วก็เลยยึดมานั่นก็เป็นไปได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าอาวุธของสหรัฐอเมริกานั้นมันกลายเป็นสัญลักษณ์ว่ามีกลุ่มในสหรัฐอเมริกานะครับหรือว่ามีกองกำลังที่สนับสนุนนะครับให้ฝ่ายต่อต้านได้มีอาวุธทันสมัยในการสู้รบกับมิงออนไลน์ เรื่องนี้น่าสนใจ นะครับว่า มาจากไหนอย่างไรผมบอกว่า Browning นะครับไม่ใช่ Brownie นะครับน่าจะบอกว่า Browning นะครับอย่าแซวเยอะเดี๋ยวผมงงเองนะครับ Browning นะครับ Browning นะครับไม่ใช่ Brownie นะครับหรือว่าผมบอกว่า Brownie อีกรูปหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นแล้วก็มีคนให้ข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับก็คือว่าการปรากฏของอาวุธรัสเซียก็มีอยู่ด้วยในกองทัพฝ่ายต่อต้านนะครับปืนในรูปนี้เป็นปืนของรัสเซียนะครับเขาบอกมาอย่างนั้นแหล่งข่าวบอกมาอย่างนั้นว่ามันเป็นปืนรัสเซียนะครับเป็นปืน พี เค ของรัสเซียขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบสี่ มิลลิเมตรนะครับเป็นปืนที่ประกอบโดยรัสเซียนะครับแต่ดูแล้วปืนกระบอกนี้อาจจะเป็นปืนที่ถูกดัดแปลงนะครับโดยฝ่ายกองทัพจีน หรือผู้ผลิตอาวุธจีนก็เป็นได้นะครับยังมีความคลุมเครือว่าตกลงเป็นปืน รัสเซียหรือเป็นปืนจีนหรือเป็นปืนรัสเซียที่ได้รับการดัดแปลงโดยจีนยังไม่ทราบแต่เป็นปืนกลนะครับแล้วก็เป็นปืนกลที่ต้นกำเนิดของปืนแบบนี้มาจากรัสเซียอย่างแน่นอนอาวุธปืนแบบรัสเซียกระบอกนี้ปืนกลแบบนี้ก็ปรากฏในฝ่ายต่อต้านมิงออนไลน์ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นมีตั้งแต่อาวุธสหรัฐมีตั้งแต่อาวุธรัสเซียเกิดขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่ง เหตุการณ์ที่กองทัพคชินสามารถยึดค่ายทหารพม่าในเมืองไหวมอได้นั้นก็มีคนตั้งข้อสังเกตให้ฟังนะครับว่าถ้าไปดูอาวุธปืนที่กองทัพคชินยึดได้ หรืออาวุธปืนที่กองทัพคชินใช้ยังไม่รู้นะครับว่าอาวุธปืนนี้นะครับเป็นอาวุธที่กองทัพคชินยึดได้หรือเป็นอาวุธที่คชินใช้นะครับเป็นปืน โฮวิเซอร์ของยูโกสลาเวีย นะครับรุ่น เอ็ม ห้าสิบหก เอ หนึ่ง ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร เขาบอกว่าปืนนี้นะครับเป็นปืนของยูโกสลาเวียนะครับในยุคสงครามเย็นนะครับ เป็นปืนนะครับขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร เอ็ม ห้าสิบหก เอ หนึ่ง คำถามคือปืนนี้ตกอยู่ในมือของฝ่ายต่อต้านมิงออนไลน์ได้อย่างไรนะครับอาจจะเป็นการยึดจากกองทัพพม่าก็ได้ถ้าอย่างนั้นก็อาจจะไม่ต้องกังวลแต่ถ้าไม่ใช่การยึดจากฝ่ายทหารพม่าล่ะ หากกองทัพคะฉิ่นมีปืนนี้โดยการเสาะหามาด้วยตัวเองล่ะ แปลว่าตอนนี้กองทัพคะฉิ่นสามารถเข้าถึงอาวุธสมรรถนะสูงแบบนี้ได้แล้วหรือเปล่านะครับและมีคนตั้งข้อสังเกตด้วยนะครับว่าตอนนี้นะครับในกองทัพฝ่ายต่อต้านเองนั้นเริ่มมีลักษณะของการใช้การติดตั้งปืนกลนะครับหรือว่าปืน ยิงระยะไกลบนหลังคารถปิกอัพคล้ายๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นในลิเบียนะครับภาพนี้ไม่ใช่ภาพของกองทัพฝ่ายต่อต้านนะครับฝ่ายต่อต้านใช้มีผมมีเป็นคลิปแต่ว่าบังเอิญหาไม่เจอแต่ว่าเขาบอกว่าการติดตั้งปืนในลักษณะนี้นะครับเหนือรถปิกอัพนะครับ ติดปืนกลขนาดใหญ่ขนาดหนักแบบนี้เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในประเทศลิเบียเพราะฉะนั้นมันเริ่มมีร่องรอยที่ทำให้คนตั้งคำถามมากขึ้นเรื่อยๆว่าการต่อสู้ของกองทัพมิงออนไลน์กับฝ่ายต่อต้านนั้นเป็นไปได้หรือเปล่าว่าปัจจัยเรื่องของกำลังต่างชาตินะครับหรือว่านักรบต่างชาติซึ่งอาจจะเป็นนักรบอาสาผมย้ำว่า บางคนบอกเป็นนักรบรับจ้างผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อฝ่ายต่อต้านมีตังจ้างนักรบรับจ้างนักรบรับจ้างเหล่านี้แพงนะครับคนที่มีตังตั้งนักรบรับจ้างได้จะต้องเป็นรัฐบาลระดับรัฐบาลรัสเซียหรือรัฐบาลสหรัฐไม่ใช่ฝ่ายต่อต้านมิงออนไลน์นะครับพวกนี้ไม่มีตังขนาดนั้นแต่การฝึกสอนเริ่มเห็นสัญญาณนะครับการได้อาวุธลึกลับวิธีใช้อาวุธลึกลับลึกลับเริ่มเห็นสัญญาณมากขึ้นเรื่อยๆในฝ่ายต่อต้านนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจับตามองถ้าเป็นกองทัพฝ่ายต่อต้านมีกองกำลังต่างชาติหรือมีชาวต่างชาติฝึก มีการสนับสนุนอาวุธนะครับสงครามครั้งนี้ก็จะยืดเยื้อยาวนานและหากดูสถานการณ์สู้รบของกองทัพฝ่ายต่อต้านกับมิงออนไลน์มันก็เริ่มเห็นว่าเป็นไปได้ที่สงครามนี้มันจะยืดเยื้อยาวนานนะครับเพราะว่าในกรณีกองทัพอารากันนะครับซึ่งต่อสู้กับฐานพม่าในเขตภาคตะวันตกเฉียงเหนือ ของประเทศพม่าอย่างต่อเนื่องเนี่ยครับ ตอนนี้นะครับกองทัพอารากันก็สามารถยึดเมืองต่างๆในเขต พื้นที่ตะวันตกเฉียงเหนือจุดที่ใกล้เคียงกับประเทศพม่าใกล้เคียงกับประเทศอินเดียต่างๆได้ มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองตันเวนะครับมีเหตุการณ์ที่กองทัพอารากันต่อสู้อย่างหนักกับทหารพม่านะครับหลังจากที่เขาบอกว่าเขาสามารถจะยึดเมืองตันเวได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับล่าสุดทหารพม่าก็มีการโจมตีกลับด้วยการใช้เครื่องบินทิ้งระเบิด ยิงถล่มนะครับหมู่บ้านนัดจวงมอนะครับแล้วก็มีการเสียชีวิตของพลเรือนไปทั้งสิ้น สิบเจ็ด นายนะครับจากการโจมตีนะครับที่มิงออนไลน์ใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดในจุดดังกล่าวนะครับในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม เวลาบ่ายสองโมงนะครับผลที่เกิดขึ้นก็คือมีพลเรือนตายไปเจ็ดนายนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับบ่ายสี่โมงก็มีการทิ้งระเบิดอีกสองลูกนะครับแล้วก็ทำให้พลเรือนตายรวมกันทั้งสิ้นเจ็ดคนนะครับการต่อสู้ที่เมืองตันเวนะครับเป็นการต่อสู้ที่สำคัญเพราะอารากันเนี่ยต้องการจะยึดเมืองนี้ให้ได้แล้วถ้ายึดเมืองนี้ได้แปลว่าพื้นที่บริเวณภาคตะวันตกเฉียงเหนือของพม่านั้นก็จะเป็นเขตยึดครองของกองทัพอารากันหมดซึ่งมิงออนไลน์ก็กำลังตอบโต้ด้วยการโจมตีทางอากาศอย่างดุเดือดด้วยเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้คนที่เมืองตันเวที่หนีตายไปก็ประมาณ หนึ่งหมื่น คนเรียบร้อยแล้วนะครับขณะเดียวกันนะครับก็กองทัพอารากันยังยืนยันนะครับว่าเขาสามารถยึดเมืองปูติดองได้นะครับปูติดองเนี่ยเป็นเมืองซึ่งมีคนโรฮิงญาเยอะ นะครับแล้วก็เป็นเมืองซึ่ง กองทัพพม่าพยายามจะโจมตีนะครับว่าว่ากองทัพอารากันเนี่ย พอยึดเมืองบูติยอซึ่งมีโรฮิงญาเยอะมากขึ้นเนี่ยนะครับพม่าพยายามจะโจมตีนะครับว่าอารากันเนี่ยมีการฆ่าโรฮิงญา มีการปราบปรามโรฮิงญาขณะที่กองทัพอารากันนะครับหลังจากที่เขายึดเมืองนี้ได้เนี่ยเขาก็มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารอีกชุดหนึ่งว่าเขาเป็นฝ่ายช่วยคนโรฮิงญาจำนวนมากที่ถูกทหารพม่าจับนะครับเช่นภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็เป็นภาพที่กองทัพอารากันเขาบอกว่าเขาเป็นฝ่ายซึ่งค้นพบโรฮิงญา ยี่สิบสอง คนซึ่งหนีตายจากการสู้รบนะครับในเขตภูเขาบูดิตอง หมู่บ้านจำนวนมากถูกเพลิงไหม้นะครับแล้วก็กองทัพอารากันสามารถช่วยคนโรฮิงญาทั้งหญิงและชายและก็เด็กด้วยนะครับจากการหนีตายที่สมรภูมิบูดิตองนะครับ ช่วยคนเหล่านี้ได้นะครับทั้งสิ้น ยี่สิบสอง คนนะครับดังนั้นขณะที่ทหารพม่าเนี่ยนะครับมีการกล่าวหาว่ากองทัพฝ่ายอารากันซึ่งต่อต้านมิงออนไลน์เนี่ย นะครับมีการ เผาคนโรฮิงญา มีการจับโรฮิงญา มีการทรมานโรฮิงญาต่างๆเนี่ยนะครับกองทัพอารากันเอาข้อมูลอีกชุดมายืนยันว่าไม่ใช่นะครับมิงออนไลน์ตั้งหากเป็นฝ่ายที่ทรมานคนโรฮิงญา มิงออนไลน์ตั้งหากที่เป็นฝ่ายทรมานคน เ, เด็กนะครับผู้หญิงและคนแก่นะครับมุสลิมโรฮิงญานะครับแล้วก็มีการเปิดเผยถึงการช่วยคนเหล่านี้นะครับแล้วก็มีการเปิดเผยถึงการที่มิงออนไลน์นั้นมีการจับคนโรฮิงญาไปขังจำนวนมากในเขตเมืองบูติยอนะครับจนกระทั่งกองทัพอารากันเป็นฝ่ายไปปลดปล่อยคนเหล่านี้ที่ถูกมิงออนไลน์จับเอาไว้ได้เพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องโรฮิงญานะครับกลับมาเป็นประเด็นใหญ่ฝ่ายพม่าบอกว่าอารากัน ขังโรฮิงญาอารากันเผาโรฮิงญาส่วนอารากันบอกว่าไม่ใช่ทหารพม่าต่างหากที่เผานะครับทำไมเรื่องของโรฮิงญาสำคัญเพราะว่ามันเริ่มมีเหตุการณ์ที่ทหารพม่านะครับ ถูกจับได้มากขึ้นว่ามีการใช้โรฮิงญาบุกเผาหมู่บ้านต่างๆในเขตประเทศพม่านะครับแล้วก็ ในคลิปที่มีการเผยแพร่โดยกองทัพมิงออนไลน์นั้นพยายามจะบอกว่าโรฮิงญาที่เผาเนี่ยนะครับขณะเผามีการตะโกนคำขวัญทางศาสนาด้วย นะครับคลิปที่ผมไม่เอามาให้ดูแต่ว่าผมได้เห็นแล้วเนี่ยเป็นภาพของ คนโรฮิงญาติดอาวุธที่ทหารพม่าให้พร้อมกับระเบิดแล้วบุกไปเผาหมู่บ้านต่างๆของคนพม่า นะครับต้องยอมรับว่าในประเทศพม่าเนี่ยมีคนที่ไม่ชอบโรฮิงญาอยู่เยอะนะครับด้วยเหตุผลเรื่องการมีอคติทางชาติพันธุ์ ดังนั้นเมื่อมีภาพของคนโรฮิงญาที่ถูกพม่าเอาไปเป็นทหารแล้วไปเผา พื้นที่ของพลเรือนในประเทศพม่าเนี่ยคนพม่าก็จะทวีความเกลียดโรฮิงญามากขึ้น นะครับแล้วก็จะอาจจะกลายเป็นการหันมาสนับสนุนมิงออนไลน์ให้ปราบปรามโรฮิงญาให้มากขึ้นนะครับไม่รู้จะเกิดขึ้นแบบนั้นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นพม่าพยายามใช้โรฮิงญาเป็นเครื่องมือในการปกครองประชาชน นะครับขณะที่ฝ่ายอารักันพยายามจะบอกว่าตัวเองนะครับคือฝ่ายที่ช่วยโรฮิงญาเอาไว้นะครับสองเรื่องนี้ก็ยังยันกันอยู่นะครับว่าตกลงเรื่องนี้เนี่ย จริงเท็จเป็นอย่างไรนะครับสำหรับอีกกรณีหนึ่งที่น่าสนใจนะครับในภาคตะวัน ออกเฉียงเหนือของประเทศพม่านะครับ พื้นที่ของรัฐคะชินนะครับก็มีรายงานเข้ามายืนยันนะครับว่ากองทัพคะชินนั้น ประสบความสำเร็จนะครับในการบุกค่ายทหารพม่าทั้งสิ้นสิบค่ายนะครับใน ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับโดยที่มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับว่ากองทัพคะชินนั้นสามารถจะยึด สนามบินของทหารอากาศพม่านะครับสนามบินน้ำพวงได้ด้วย นะครับอันนี้เป็นข้อมูลใหม่นะครับว่ากองทัพคะชินยึดสนามบินทหารพม่าได้แล้วหนึ่งสนามชื่อว่าสนามบินน้ำพวงสนามพวงเป็นสนามบินของกองทัพอากาศพม่านะครับ อยู่ในฐานของทหารพม่าเมืองดาบัตนะครับแล้วก็มีฐานอื่นๆอีกเยอะไปหมดนะครับที่กองทัพคะชินเขาบอกว่าเขายึดได้ แล้วทั้งสิ้น นะครับเขาโจมตีได้ทั้งสิ้นสิบ สิบ สิบค่ายนะครับแล้วก็ยึดได้ทั้งสิ้นเนี่ยนะครับห้าค่ายนะครับมีการเผยแพร่ข้อมูลเพิ่มเติมจากเมื่อวานนี้ว่าหนึ่งในค่ายที่ยึดนั้นเป็นจุดซึ่งเป็นสนามบินของกองทัพอากาศพม่านะครับซึ่งถือว่า ก็จะทำให้กองทัพคะชินเหมือนกับมีสนามบินของตัวเองแต่อาจจะไม่เป็นประโยชน์อะไรนะครับเพราะว่ากองทัพคะชินอาจจะไม่ได้มีเครื่องบิน ที่จะใช้นะครับแต่ที่แน่ๆก็ทำให้ฐานพม่านั้นสูญเสียสนามบินซึ่งจะใช้เป็นเครื่องบินในการโจมตีคะชินทางอากาศเพราะว่าฐานพม่าไม่มีสนามบินการส่งเครื่องบินขึ้นไปโจมตีก็จะทำได้ยากลำบากมากขึ้นนะครับในการ ใช้ความได้เปรียบของมิงออนไลน์นะครับจากกองทัพอากาศนะครับก็มีรายงานเพิ่มเติมว่าก่อนที่จะยึดสนามบินดังกล่าวได้นั้นกองทัพคะฉิ่นก็มีการยิงต่อสู้กับทหารพม่า อย่างดุเดือดนะครับสนามบินแห่งนี้อยู่ใน พื้นที่นะครับของกองร้อยสามสองหนึ่งนะครับของกองทัพมิงออนไลน์นะครับเป็นพื้นที่ซึ่งจะ ใช้เป็นฐานของการโจมตีคะฉิ่นในบริเวณภูเขาและเทือกเขาต่างๆทานการโจมตีทางอากาศซึ่งตอนนี้ก็ล่มสลายไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วข่าวที่เพิ่งมีเข้ามา สดๆตอนนี้ร้อนๆนะครับก็คือกองทัพคะฉิ่นสามารถจะยิงเฮลิคอปเตอร์ทหารตกได้อีกลำหนึ่งแล้วนะครับสำหรับล่าสุดนะครับในวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับกองทัพคะฉิ่นระบุว่าเขาสามารถยิงเฮลิคอปเตอร์ทหารตกในเขตเมืองเวียงมอได้นะครับ แล้วก็นะครับสามารถจะ ทำให้ กองทัพคะฉิ่นตอนนี้สามารถยิงนะครับอากาศยานของกองทัพพม่าตกไปแล้วทั้งสิ้นสามลำนะครับหลังจากรัฐประหารนะครับสามลำเป็นเฮลิคอปเตอร์สองลำแล้วก็เป็นเครื่องบินรบของกองทัพอากาศพม่าอีกหนึ่งลำนะครับตอนนี้กองทัพคะฉิ่นก็บุกยึดนะครับ สนามบินนะครับหรือพื้นที่ในการ ปฏิบัติภารกิจของอากาศยานต่างๆในประเทศพม่านะครับในเขตของคะฉิ่นได้ มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจับตาด้วยเหมือนกันนะครับว่าคะฉิ่นนั้นสามารถจะ ยิงเฮลิคอปเตอร์ของทหารพม่าตกได้นะครับเป็นลำที่สามอากาศยานของทหารพม่าตกได้เป็นลำที่สามแล้วนะครับส่วนเรื่องของการใช้โดรนระเบิดโรงพักต่างๆในประเทศพม่านะครับตอนนี้ก็ยังมีรายงานเข้ามาอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่าการใช้โดรนของกองทัพ ฝ่ายต่อต้านมิงออนไลน์นะครับก็ยังคงเข้มข้นนะครับ ในรายงานข่าวของ สื่อพม่าภาคภาษาอังกฤษนะครับก็มีการตีพิมพ์บทความที่ยืนยันเอาไว้นะครับว่า เขาคือกองทัพกชินเนี่ยสามารถยิงเฮลิคอปเตอร์ของทหารพม่าตกได้จริงๆแล้วก็มีภาพที่ทหารนะครับของ คชินนะครับเขายืนอยู่นะครับโดยที่ด้านหลังก็เป็น เฮลิคอปเตอร์ของทหารพม่านะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับนี่ก็คือภาพนะครับของนักรบคชินนะครับซึ่งข้างหลังมีซากเครื่องบินรบของพม่าตกอยู่ด้านหลังนะครับเพื่อยืนยันว่าเขาสามารถจะยิงอากาศยานของทหารพม่าตกได้จริงๆนะครับเป็นลำที่สามแล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็เคยยิงไปแล้วสองลำนะครับอันนี้เป็นลำที่สามแล้วมีภาพประกอบอย่างชัดเจนนะครับถึง สมรรถนะของกองทัพกชินในคราวนี้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็คงจะเป็นที่ยุตินะครับคงไม่มีอะไรให้โต้เถียงเพราะว่ามีภาพเป็นหลักฐานปรากฏ อย่างชัดเจนนะครับ กรณีกองทัพคะฉิ่นเนี่ยน่าสนใจนะครับเพราะว่าจุดที่เขาบุกได้เนี่ยนะครับบุกฐานพม่าได้เนี่ยเป็นจุดซึ่ง พื้นที่เนี่ยเรียกว่าเมืองเมืองโมมุกนะครับเมืองโมมุกนี่ก็เป็นจุดซึ่ง เลยเขตอิทธิพลของคะฉิ่นออกมาเยอะนะครับอยู่ในจุดที่อยู่ในด้านล่างของแผนที่เนี่ยนะครับสีแดงๆโมมุกเนี่ยนะครับ ใกล้ๆกับรัฐฉานตอนเหนือ นะครับเขตอิทธิพลของคะฉิ่นเริ่มลามมาด้านล่างประชิดรัฐฉานตอนเหนือมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้น มิงออนไลน์นะครับกำลังเจอแสนยานุภาพของกองทัพคะฉิ่นที่ขยายตัวมากกว่า ที่ผ่านมานะครับนี่ก็คือ สถานการณ์ล่าสุดใน ประเทศพม่าตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมถามว่าอยากให้เล่าไหมก็ทุกคนก็บอกละให้เล่าก็เลยเล่าให้ฟังกันนะครับอัปเดตกันก็ เป็นแบบนี้นะครับตอนนี้ก็มีท่านผู้ชมที่ ดูอยู่นะครับหลายคนนะครับกดไลค์กดแชร์กันเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะครับก็อย่าลืมนะครับ สมัครเป็นสมาชิกรายเดือน YouTube ช่อง SiroteTalk กันนะครับเพื่อที่จะช่วยกันให้ช่องนี้มัน มั่นคงขึ้นเรื่อยๆนะครับเข้าไปหน้าแรก YouTube SiroteTalk นะครับตรงคำว่าชุมชนก็เลือกสมัคร ด้อมหมูปิ้งเดือนละสามสิบห้านะครับด้อมเนื้อปิ้งเดือนละหกสิบห้าด้อมผักผลไม้เดือนละแปดสิบนะครับด้อมเนื้อวากิวหนึ่งร้อยด้อมปลาทอดหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็โอ้ ไมโครโฟนตกนะครับด้อมหมูกรอบก็เดือนละสองร้อยห้าสิบนะครับสามารถจะ สนับสนุนได้นะครับ